วันนี้ค่ะ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลกล่าวถึงกรณีศาลยกฟ้องเจ้าหน้าที่ที่บุกค้นบ้านและจะส่งผลต่อความเชื่อมั่นกรณีที่ได้ยื่นร้องต่อสตช.และปปช.หรือไม่ว่าตนไม่ทราบลูกน้องไปยื่นฟ้องอย่างไรแต่สำหรับตนยังไม่ได้ยื่นฟ้องอะไรทั้งสิ้นมีเพียงยื่นต่อปปช.ซึ่งเป็นคนละส่วนกันและเป็นคนละเรื่องกับการคืนสู่ตำแหน่งเพราะการกลับคืนสู่ตำแหน่งเป็นเรื่องคำสั่งทางปกครองส่วนการฟ้องร้องเป็นเรื่องทางอาญาและใช้กฎหมายคนละฉบับเมื่อถามถึงความมั่นใจที่จะกลับไปเข้าสู่ตำแหน่งพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าขอยังไม่ตอบเพราะขณะนี้อยู่ในกระบวนการทั้งหมดแล้วเมื่อถามย้ำว่าการคัดเลือกผบตรใกล้จะมาถึงแล้วพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าเป็นเรื่องของผู้บังคับบัญชาส่วนที่มีกระแสข่าวทั้งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมลผบตรและพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์จะกลับไปรับตำแหน่งที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ตอบว่าเป็นเรื่องของผู้บังคับบัญชาทั้งหมดต้องถามท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะที่เป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติส่วนตนยังคงทำหน้าที่ตามปกติอะไรที่ทำให้ประชาชนได้ก็จะทำ